ขอให้นักกีฬาทั้งทุกสนามครับโชคดีในการแข่งขันเริ่มทำการแข่งขันได้ครับ
เยี่ยม ดี ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ สวยมาก 4-2ก็ นี่แค่นี้เอง ไปดู3ไหม4-0ครับ 9เหมือนเดิมได้เปรียบครับมาดีครับ สวย เยี่ยม ไม่ต้องไม่ต้อง สวย เยี่ยม มาให้กำลังใจด้วย เอาได้ก้าวเขาได้นะ สวย เยี่ยม น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย เอาใหม่ครับ สวยมาก การเล่น อย่าไปโทษมันอย่าไปว่ามันกลับไปเราให้กำลังใจมันเลย ตบมือ เกมนี้ครับส่วนเกมเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหกดดัน เกือบจะอยู่ไม่เป็นครับ สวยสวยวางไปแม่เอาวางไปแม่ เยี่ยม 10-0ก็ประมาทไม่ได้ครับ อย่างนี้เอาเยอะ
เรื่องทำไมไม่กิน
สวย เปลี่ยนครับ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับ
โอเค
แต่มันร้อนด้วยนะ
เออ ดี
นี่
เปลี่ยนแล้ว ชิวปกติไม่ชิวครับเขาตีออกอย่างเดียวครับ สวย สวัสดีคนดูทั้ง 1,000 คนนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้
สนามแข่งขันที่ 21 นะครับสนาม
เรานำกทม
21 จะเป็นการแข่งขันในรุ่น
8-4ครับ
14 ปีชายเพื่อตัดเข้ารอบ 8ทีมสุดท้ายและเป็นที่
ต้องการอีก 3 คะแนนครับ ขออีก3 คะแนนก็จะชนะครับ
1 ของสาย
ขออีก3 คะแนนครับ
จะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลเมืองสิงห์บุรีพบกับเทศบาลเมืองทุ่งสงครับสนาม 21
ขออีก3คะแนนครับตีได้ตีไปวางเข้าใหม่ ตีได้ตีไปวางเข้าใหม่ครับ
มาร์คไม่ต้องเร่งไก่อยู่หน้าลูกไก่อยู่หน้าลูกเขา ลายถูกแล้วลูกลายถูกแล้วน้ำหนักลูก
โอมแพ้เอาน้ำ
น้ำหนักอย่างเดียวลูกอย่าเลย น้ำหนักอยู่หน้าลูกเขา
ทีมเสื้อเงินเล่นดีแต่ต้องนั่งวางโอเคครับขอบคุณมากครับ ที่แนะนำครับภูเข้าเกมภู
สนามแข่งขันที่
นั่งภู
25 นะครับ จะเป็นการแข่งขันในรุ่น 12 ปีชาย เพื่อตัดเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายและเป็นที่ 1 ของสาย จะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลนครนนทบุรีพบกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับสนาม 25
นั่งเข้าเอานะ นั่งเข้าเอาไปตรงๆลูกเราแหละ ไป อีก2ลูกครับขออีก2ลูกครับคุณพ่อ
น่าจะเจอ
ขออีก2ลูกครับจะชนะครับ
ไม่เอิร์ธจะ100
สวย2เยี่ยมเยี่ยม อีกลูกเดียว เดินไปดูก่อนเดินไปดูก่อน
กูว่าเนี่ย เหลือรอบเดียว
ไม่ อย่าต่อขวาลงผู้ สุราษฎร์ได้เท่าไหร่
สนามแข่งขันที่ 19 นะครับ สนาม 19 จะเป็นการแข่งขันในรุ่น 14ปีชายหญิงนะครับ
เกมแล้ว โอเค
14 ปีหญิงสนาม 19 จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ
ขอบคุณโค้ชเขาด้วยขอบคุณโค้ชเขาด้วย
8 ทีมสุดท้าย และเป็นที่ 1 ของสายระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
ชนะแล้วครับชนะแล้วครับ ชนะแล้วครับเดี๋ยว ไปตัดบนนะครับ
พบกับองค์